หน้าแมนเชื่อเลยว่ามันน่าจะเป็นเทรนด์ในเรื่องของ Make up no Make up เผยความเป็นผิวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผิวดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ปี 2025 ด้วยสโลแกนหน้าสดก็รอด จริงๆ เป็นช่างแต่งหน้าเวลาผิวสวยก็แต่งง่ายใช่ไหม
ใช่ ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย makeup artist เวลาจะแต่งหน้าใช่ไหมครับ ก็จะต้องมีการเตรียมผิวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ เมื่อผิวมันมีความชุ่มชื้นมากเพียงพอเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราลงแต่งหน้าในเทคนิคต่าง ๆ เนี่ยออกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยความชุ่มชื้นบนใบหน้าเนี่ยสำคัญมาก ๆ global trend ของเราเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเมคอัพที่เขาเรียกว่าให้ความ glowing ของผิวนะฮะในตอนนี้
ที่นี่เรามีโปรแกรมในการดูแล Skin Quality เยอะมาก แต่ละคนน่ะมันก็มีความแตกต่างของผิวใช่ไหมหมอก็จะเลือก Product ที่แตกต่างกันใน Program SkinRetouch ของที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หมอเลือก Product ให้น้องแมนละ วันนี้อยากให้เป็นแบบ ฉีดแล้วมัน glow glow นะผิวชุ่มชื้นเอาแบบวาวๆเลย
พอฉีดไปเรารู้สึกว่าหน้ามันเริ่มแบบรูขุมขนอะไรมันเริ่มดีขึ้นใช่มันมีความฟูขึ้น ซึ่งเนี้ยเป็นแค่แบบหลังทำเสร็จทันทีเนาะเดี๋ยวพอเราดื่มน้ำเราแบบใช้ชีวิตผ่านไปมันเข้ากับเนื้อเยื่อเราได้ดีหน้ามันก็จะฉ่ำๆ glow ๆแบบนี้เนาะ โอเค